คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆด้วยนะครับ เรามาถึง คลิปสุดท้ายของอาดานเคโมแล้วนะครับเพราะว่า เธอฝ่าประตูแห่งโชคชะตาเพื่อพัฒนาศักยภาพพลังรบในระดับ advance เนี่ยถึงด่านสุดท้ายแล้ว ด่านที่ 5 ของเธอเลยเราเข้าไปดูกันเลยนะครับความยากสูงสุด 45 นะครับ เนื้อเรื่องก็คือลมทรายพัดผ่านดินทุรกันดารอันกว้างใหญ่ ดังเช่นที่เกิดขึ้นทุกเย็นเป็นเวลานับพันปี เอาชนะทุกศัตรูอันนี้โอเคอาจจะปล่อย auto ได้นะครับ ลักษณะ war map เป็น ทะเลทรายนะครับเป็นทะเลทรายเหมือนเดิมเลยอาดาเคโมนี่อยู่กับทะเลทราย เงื่อนไขความสำเร็จไม่มีใครจากทีมของคุณพ่ายแพ้ พิชิตด่านภายใน5 turn เขาต้องเสร็จสิ้นภายใน5 turn ไปลุยกันเลยนะครับ เข้าไปลุยกันเลย ภายใน5 turn จะปล่อย auto ได้ไหมเนี่ย ฮะ อาจจะต้องใช้ manual เพื่อ ควบคุมเวลานะครับเรามีฮีโร่มาช่วย โอ้โห นี่อาดานเคโมอยู่นี่กับมี อดีตทหารทัพแดงนะครับแปรพัก2หน่วย แล้วก็มีฮีโร่เรามาช่วย2หน่วยนะครับ ฮีโร่ทะเลทรายเนี่ยแอดขอเปลี่ยนเป็น ทัพนกนะครับทัพนกดีกว่านะ พลังลดลงแต่ว่า แอดคิดว่ามันจะไม่มีปัญหาเรื่องการติดทรายนะครับอ่ะ เสร็จแล้ว ลองลุย auto จะไหวไหมเนี่ย จะสเปะสปะไหมเอาลองดูนะครับแอดจะลองลุย auto ไปก่อนนะครับ โอเคเลย ภายใน5 turn นะ
私の言葉を聞きなさい。
เอาละครับ1แล้ว1แล้วต้องเก็บทีมแดงให้หมดนะครับ ทัพจักรวรรดิต้องออกให้หมด เราก็ไม่ได้กำหนดเลยว่า เฮ้ยแต่ทีมเรา ต้องไม่พ่ายแพ้ ไม่มีใครพ่ายแพ้ เฮ้ย รวมถึงทหารแปรพัก2หน่วยนี่ด้วยหรือเปล่า ห้ามพ่ายแพ้ เอาแล้วไง เสี่ยงดวงลองดูนะครับว่า auto จะไหวไหม เพราะว่า auto เนี่ยทหาร2หน่วย ของทีมแดงที่แปรพักมาเนี่ยเขาก็จะลุยด้วยแต่ถ้าเราใช้ manual เราอาจจะ save เขาเพราะว่าเขาพลังน้อย โดยเอาเขาหลบนะครับเอาเขาหลบ เนี่ยแทนที่จะมาช่วยมาเป็นภาระให้เราซะงั้นแต่ลองดูว่าจะเป็นภาระหรือจะเป็นผู้ช่วย เอาละครับอาดาเคโมลุยเองเลย อาดาเคโมอยู่ใน map war เนี่ยใน war map เนี่ยพลัง 3,700 นะครับแต่ข้างนอกเนี่ย
私
4,700มันหายไปไหม หายไป1,000ได้ไงอ่ะ นี่เชอรี่นะครับเชอรี่พลัง 5,000 อันนี้เป็น1ใน 6 1ใน 6ฮีโร่แบบ Fusion Power นะฮะทัพนกทัพนกทัพนกนี่อะไรเอ่ยอ้าวจำชื่อไม่ได้ละ จำชื่อทัพนกคนนี้ไม่ได้ลืมนะแม่ทัพเยอะ จำชื่อแม่ทัพในทีมได้ไม่หมดซะงั้น
私の言葉を聞きなさい。
เอาครับ5 turn ภายใน5 turn จะไหวไหม เอาแล้วครับ เชอรี่ อ๋อนี่ไม่ใช่ อันทีมัลเลอร์นึกออกแล้วอันทีมัลเลอร์นะครับ เป็น1ใน6ฮีโร่ระดับ Fusion Power นะครับ สายอากาศนะฮะทัพอากาศ แล้วก็มี ทัพเวท ทัพเวทก็เป็น แองเจลิน่าไอ้ไม่ใช่ เป็นเพื่อนกับแองเจลิน่าชื่ออะไรนึกไม่ออกแล้ว เซนฟาเนียนแล้วเซนฟาเนียนเป็นแม่ทัพ Fusion Power ฝ่าย เวทนะครับฝ่ายเวท ที่เหลือก็เป็นม้าดาบ
知識の呪い。
มีโอกาสสำเร็จนะครับมีโอกาสสำเร็จ ถ้าสำเร็จก็ถือว่าแจ๋วมากอ้าวสำเร็จจริงๆด้วย skip เลยนะครับ เอาละ victory แล้วนะครับชนะแล้ว3ดาวนี่3ดาวเสร็จปั๊บไปดูที่ว่า2เงื่อนไขไหมไม่มีใครในทีมของเราพ่ายแพ้เลย พิชิตด่านภายใน5 turn โอเคผ่าน2เงื่อนไขก็ถือว่า ภารกิจนี้ perfect ครับ perfect นี่คือเรื่องราวของอาดานเคโมนะครับกับการพัฒนาศักยภาพพลังรบระดับ advance ที่ประตูแห่งโชคชะตาสำเร็จไปแล้วนะครับ เรียบร้อยไปแล้วเราไปดูที่ว่าที่พลังคู่หูเป็นไงพลังคู่หูก็ครบแล้วนะครับ ส่วนอันนี้สำเร็จความสิ้นหวังนำมาซึ่งโอกาสด้วยความช่วยเหลือของ อาคอนแห่งดวงจันทร์นี้เราไม่มีตัวละครอาคอนนะครับ อันนี้ Lost Lamb Secret in the Sand เมื่อกี้นี้เองด่านที่ 5 นะครับโดยใช้ Lost Lamb มาเป็นตัวช่วย Lost Lamb เนี่ย Lost Lamb เราจะไม่มีนะตัวละคร Lost Lamb อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ Landius นะฮะ Lost Lamb ไม่มี ลอสแลมไม่มีนะครับ ตัวละครไม่มีทั้งคู่เลย ก็คงต้องปล่อยให้อาดาเคโมติด 2 ด่าน ด่านที่ 4 กับด่านที่ 5 ไว้ก่อนนะครับ ติดไว้ 2 ด่านก่อน นะฮะให้มีตัวละคร 2 ตัวที่เนื้อเรื่องต้องการแล้วค่อยมาจัดการ พัฒนา อาดาเคโมต่อไปนะครับ นี่ครับมี เราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่ ไกเวอร์นะครับ เราได้ไกเวอร์มาแล้วครับนี่นะได้มาตัวหนึ่งแล้วฮะได้ไกเวอร์มา ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับจะมา พาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆ ไปดู guideline ในการพัฒนาไกเวอร์กันนะครับ ใน คลิปนี้ขอจัดการ อัปเดตไกเวอร์ จาก ไกเวอร์แบเบาะพลัง 665 นะครับ ให้เป็นสุดๆนี่ฮะให้เป็นสุดๆก็ไล่ตั้งแต่นี่เลย นี่ปั๊บ66อ้าว66แล้ว7 68 69เนี่ยฮะ69แล้ว69แล้วนะครับ69แล้ว69แล้ว69แล้ว ปั๊บ โอเค70แล้วนะครับนี่70แล้วพลัง665กลายเป็น2838นะครับ แล้วก็คลาสนะฮะ นี่คลาสอุปกรณ์เราสต็อกไว้เยอะนะครับสต็อกไว้เยอะ ก็จัดการคลาสนี่ฮะคลาสโอเคทีนี้ก่อนที่จะอัพ คลาสของไกเวอร์เนี่ยอ๋อไกเวอร์ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะไกเวอร์มีสายเดียวโดดๆอย่างนี้โอเคเลยไม่ต้องไปดูเลยว่า ดินแดนคู่หูเขาต้องการให้ไกเวอร์มีคลาสเป็นอะไร ยักษ์ไกเวอร์จัดการเลยฟลืด เนี่ยฮะ นี่เลยการพัฒนาพลังรบไกเวอร์ในระดับพื้นฐานง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ต้องสต็อก item ไว้ให้พร้อมนะครับสต็อก item ไว้ให้พร้อม นะก็คือเข้ามาทำกิจกรรมภารกิจรายวันนั่นเอง
ギガンティックの真の力を今こそ解き放つ。
นี่นั่นสึนี่ เอาละฮะก็พัฒนาไกเวอร์ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปให้สุดนะครับไปให้สุดแอดก็จะต่อไปนะครับพัฒนาไกเวอร์ให้สุดแล้วคลิปหน้าเรามาดูว่า ไกเวอร์จะไปพัฒนาศักยภาพพลังรบต่อในระดับ advance ที่ดินแดนคู่หู เป็นอย่างไรบ้างก็มาดูกันแอดจะทำเป็น guideline ให้ชมนะครับ จะได้รู้แนวทางเผื่ออะไรที่มันจะต้องปรับจะต้องใช้ วิธีการการวางแผนยังไงง่ายยากถ้าง่ายก็ลุยได้เลยอะไรเงี้ยครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ